กินแซ่บกับแม่น้อง ยูทูป นะคะ วันนี้พาพี่น้องมากินบักม่วง บักม่วงเบาจ้ะ อืม ซื้อมาหมดนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อืม ส้มฉ่ำดีค่ะ รอบนี้ อืม คืออยากกินบักม่วงส้มแม่จ้ะ บักม่วงแถวนี้มันก็เป็นแก่เมื่อเนาะมันใหญ่ อืม อืม ถ้าเป็นปอกเปลือกนี่คือสิส้มแห้งเนาะ บักม่วงเบาแม่จ้ะ กินทั้งเปลือกทั้งซี่ล่ะ อืม อื้อหือ ส้ม <laughs> ลูกตื่นแล้วพี่น้อง น้องยูตื่นแล้ว กระต่าย คลิปกระต่ายน้องยู แม่บอกว่ากระต่ายไปไหนกะ หนู <laughs> เด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องยูทูปพาน้องยูอะฝึกหัดกอไก่ถึงฮอนฮูก แต่ว่าเขาจะพูดได้แค่ไม่ได้พูดได้หลายพยางค์แล้วสิได้พยางค์เดียวจั่งซี้นะ ไก่จั่งซี้นะ ไข่พอฮอดนอหนูก็จะหนู <laughs> ตอเต่าก็เต่าจั่งซี้นะพี่น้อง ชิงชอชิงแล้วก็ทางชิงฉิงจั่งซี้นะคะจักหน่อยเนาะ อ่าหนึ่งปีเก้าเดือนเนาะพี่น้องเนาะ อืม อันนี้แก่ อืม มักเป็นแบบพริกเกลือแบบนี้ไหมคะบ่มักเป็นแบบ เป็นแจ่วเป็นน้ำไหมคะ รู้สึกว่ากินแบบนี้มันมันแซ่บดีนะ บางคนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นแจ่วปลาร้าน้ำปลาร้าจั่งซี้นะ บางคนก็เป็นน้ำปลาหวาน อืม สุดยอด เข็ดแข้ว อืม แข้วเริ่มบ่ไหวแล้ว มันเริ่มเป็นแบบเสียวๆฟัน มันแก่เลย มันกำลังเข้าแกน เนาะ คำสุดท้าย พออั่นเซาง่วง อันนี้ก็ตาตื่นเลยบัดทีนี้ อืมอืม ซื้อมาร้อยห้าสิบคุ้มอีหลีพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เด้ กินได้อีกค่ะพี่น้องคะ เอ้า ผู้ใดมากินของส้ม ง่วงนอนแห้งมาเหนื่อยเหนื่อยมาจัดบักม่วงเบาบักม่วงส้มบักม่วงเปรี้ยวนะพี่น้องคะ ช่วงนี้มันก็เป็นหนามันเนาะพี่น้องเนาะ เอาพบกันกินหน้ากับกินแซ่บกับแม่น้อง ยูทูบ นะคะ คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า